สวัสดีค่ะ ป้าคุณครูมื้อนี้เบิดสภาพแท้มื้อนี้ <laughs> ไปโรงเรียนสวัสดีนะคะพ่อแม่ เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวทักทายยามแลงหลังเลิกงานวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิ่งสภาพมื้อเช้านี่สวยๆนะคะ สวยปลดเครื่องออกเอเหงื่อไหลไคลย้อย อยากให้เห็นว่าคุณครูไปเฮ็ดอีหยังมาเลิกงานมาแล้วนะคะ ไป <laughs> คิดภาพอยู่โอ้ยจ่ายไปจักบาทมื้อนี้แวบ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 หลายบาทอยู่หลายร้อยอยู่ <laughs> เพราะว่าหยังอยากให้มันงามนะคะ อยากให้มันงามนะคะ ก็เลยป๊าดห่วยนับมือของแพงแท้เนาะค่ะเนาะโอ้ยเนาะบ่บอกดอกนะคะ <laughs> อยากฮู้เนาะหลายคนบ่อยากฮู้ซื้อไปมื้อนี้ห่วยเกือบสามร้อยตีว่าสามร้อยซะเนาะ <laughs> เพื่อค่าน้ำ <laughs> สามร้อยได้หยังแน่ ได้กระดาษสาสีม่วงมา สีแดงมา โอ้ยตาย อันนี้สีบ่คือกันซะแหม ริบบิ้นออกชมพูชมพูนะคะ จะเฮ็ดหลายช่อนะคะจะหลายช่อคุณครูจะเฮ็ดเป็นโทนแบบสีสันสดใสนะคะ ออกแดงๆม่วงๆแน่เนาะนี่คือความชอบได้นะคะ โอ้ยสีขอว่าเลือกมาในสีแบบบ่คือกันซะแหมโอ้ยเนาะคุณครูเอ้ยเอายามันดอกเนาะ <laughs> ละที่สำคัญเพียเพียเพียเอาจริงเด้อเอาจริงว้า <laughs> เพียนบักใหญ่เอาจริงเอาจริงซื้อโฟมมาสองเทื่อแล้ว แล้วก็เพราะว่าหยังบ่เบิ่งเบิ่งคุณครูสิตัดเอา ที่ซื้อมามือมือข้าวก่อนน่ะที่ปักไปเห็นบ่ความหนามันบ่ได้ไอ้ความหนาตรงนี้มันบ่ได้ก็เลยซื้อใหม่เขาเจ้าขายผัดซ้ำนี่ไหมนิดเดียวน่ะอะไรยี่สิบบาทพอได้ได้ทอนนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องใส่สามอันก็สิถือหกสิบบาทหกสิบบาททั้งสิซ้ำอันความยาวตัวนี้ ก็เลยมาคำนวณเบิ่งแล้วโอ้สิเฮ็ดหลายอันแน่ของน้องโซเฟียอีกแน่ของพี่มานะก็อาจจะมีเห็นพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าเพิ่นติดต่อมาอยากให้คุณครูเฮ็ดให้อีกแหมก็เลยว่าซื้อแผ่นใหญ่ไปนี่ล่ะแพงก็ยาเนาะค่ะ <laughs> ร้อยกว่าบาท <laughs> รวมแล้วก็เกือบสามร้อยซื้อมามื้อนี้โอ้ยคุณครูเอ้ยห่วยพันกว่าเลยเด้ออุปกรณ์มันนี่แหมพ่อแม่เอ้ยนะคะกำลังใจทั้งนั้นกำลังใจล้วนๆ <laughs> ทุกอย่างล้วนมีที่มา ทุกอย่างล้วนมีที่มานะคะทำด้วยใจให้ด้วยรักนะคะก็อยากบอกให้พ่อแม่ฟังว่า คุณครูบ่เคยเฮ็ดเนาะซื้อมาผิดๆถูกๆช่อที่สองช่อที่สามนี่มันก็สิง่ายคุณครูว่านะถึงแม้มันอาจจะบ่งามที่สุดเพราะว่าเราบ่แม่นร้านบ่แม่นร้านดอกไม้บ่แม่นร้านอิหยังเนาะทุกอย่างเราก็เริ่มต้นอันต่อไปมันก็สิบ่ได้แพงปานใดดอกเพราะว่าเราเริ่มใหม่มันก็เลยแพงไปเบิดทุกอย่างไหนจะมีลวดลวดมันก็เหลือสิโฟมมันก็จะเหลือสิเนาะค่ะแต่พลาสติกไอ้ตัวตัวนี้บ่เหลือค่ะบ่ทันพอดอก พวกนี้สิบ่พอสิบ่เหลือ แล้วก็บ่ทันพอ <laughs> บ่พอซื้อแค่นี้ซะก่อนเพราะว่าเห็นบอกซื้อมากอะด้วยภาษาผู้เฒ่าเนาะใส่ว่ามันแต่สีเดียวกันมาบัดคนละลายซะแหมเห็นบอกคนละลายแต่ว่าก็ใกล้เคียงเนาะ ยังยังคิดบ่ออกว่าจะเป็นแบบใด <coughs> ก็ลองเบิ่งนะคะหลายคนก็ อยากให้กำลังใจคุณครูก็ยินดีได้ยินดีได้เพราะว่ามันซื้อหลายแล้วบาดนี้ <laughs> อยากให้สนับสนุนมาอยู่นะคะ ขาเบิ่งคือกัน มื้ออื่นวันศุกร์ไปโรงเรียนก่อนไปโรงเรียนก็เมื่อยเมื่อยเนาะค่ะร้อนอากาศร้อนมากๆใส่ชุดผ้าไทยเนาะ เหงื่อนี่เปียกเสื้อก็เปียกเนี่ยเดี๋ยวมื้ออื่นผัดผ้าครามอีกโอ้ยนะคะ ครูก็มีแต่ชุดยาวๆนะคะก็เลยใส่ชุดตัวเดิมๆไปซะก่อนเพราะว่ามันยาวเนาะกระโปรงมันก็ได้สั้นในอากาศมันร้อนผัดมื้ออื่นเขาเวียนไปรับนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียนอีกนะคะก็ดีใจ ดีใจว่านักเรียนก็ได้เปิดภาคเรียนพ่อแม่ต่างๆก็สิได้ไปทำงานทำการแบบสบายๆคุณครูก็มาให้กำลังใจรอลุ้นเบิ่งเด้อดอกหมอกดอกไม้โฟมเฟิ่มต่างๆนี่ต้องมาตัดได้บาดนี้ <laughs> เวียกหนึ่งของคุณครูต้องมาตัดบาดนี้ ตัดแล้วก็ตัดเป็นช่อบาดนี้นะคะก็พูดว่าอาจจะเป็นช่วงวันเสาร์วันหยังพู้นล่ะจั่งสิได้ตัดเพราะว่า อ่าซื้อมาใหม่เฮ็ดแล้วนะก็ยังบ่ถูกใจเพราะว่ามันมันไอ้ไม้มันเลยมันกายมันหยังแบบนี้นะคะเพราะว่า ไอ้ เฮาอุปกรณ์เฮามันมันบ่เหมาะสมกับตัวชิ้นงานคุณครูก็เลยว่า เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นล่ะ นะคะถ้าเกิดเฮาเฮาได้เฮ็ดแบบนั้นแล้วมันก็สิ ง่ายขึ้นนะคะง่ายขึ้นในการในการกระทำนะคะในการกระทำค่ะให้กำลังใจคุณครูหลายๆ <laughs> เดี๋ยวพอกันอีกทีหนึ่งนะคะ เออฝนบ่ตกมันก็ร้อนแล้วเอาแล้วอ้าวนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้ อ่าครูก็ทุ่มเทนะคะ คุณยายก็บ่ค่อยสำบายก็แวะไปหา อ่าหมอนะคะเมื่อกี้เอายามาให้คุณยายนะคะเดี๋ยวก็กะทิก็บ่ค่อยสำบายคุณครูก็ เอ้าต้องเข้มแข็งนะคะเมื่อยๆ นี่กับอันนี้ ไงที่ว่าสามร้อยบาทเด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้คิดค่ารถกับค่าอื่นๆ <laughs> มาบอกให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจที่ให้คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ
คนที่แกร่ง กว่านี้ยังมีอีกไหม เผชิญหลายสิ่งมากมายก็ผ่านมาได้ไม่หวั่น อุปสรรคนานา ปัญหามีสารพัน แม้โดนปิดทางขวางกัน ฝ่าฟันก้าวไปไม่ เกรงเป็นเพียงหญิงแกร่ง คนธรรมดาหนึ่งคน มี สารความดีตั้งตน ไม่เคยคิดร้ายข่มเหงสายเลือดนักสู้ทั้งใจไม่ใช่นักเลงไม่เคยยกตัวอวดเบ่ง ชีวิตพอเพียงติดดิน สุวรรณศรี แมวเหมียวใจเดียวใจดีก้าวเดินมาไกลป่านนี้เพราะเป็นคนดีมีศีล ช่วยเหลือสังคม โรงเรียนวัดวาอาจิน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งสิ้น เชิดชูนี่คือครูแมว ในโลกออนไลน์ก็อยู่มาได้อย่างชิวชิวคนชอบคนชังคนเคียว แบบไหนไม่เคยแตกแถว โลกชีวิตจริง สร้างคุณความดีเป็นแนว ของจริงของแท้แน่แนว ครูแมวแห่งเมืองสกล สุวรรณศรี แมวเหมียวใจเดียวใจดีก้าวเดินมาไกลป่านนี้เพราะเป็นคนดีมีศีล ช่วยเหลือสังคม โรงเรียนวัดวาอาจิน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งสิ้น เชิดชูนี่คือครูแมว ในโลกออนไลน์ก็อยู่มาได้อย่างชิวชิวคนชอบคนชังคนเคียว แบบไหนไม่เคยแตกแถว โลกชีวิตจริง สร้างคุณความดีเป็นแนว ของจริงของแท้แน่แนว ครูแมวแห่งเมืองสกล